ทุกคนดูที่ตัวกล้องนะฮะดูที่ตัวกล้องนะครับอ่าผมจะมายืนตรงนี้นะฮะ ผมจะมายืนตรงนี้ดูกล้องนะครับเขาจะทำงานด้วยระบบป้องกันอัจฉริยะเดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะฮะผมจะเดินเข้ามาดูกล้องนะครับดูที่กล้องนะทุกคนเห็นไหมเขาจะหมุนตามเห็นไหมครับเห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมฮะ กล้องเขาจะหมุนตามเรานะครับถ้ามีวัตถุหรือว่า อะไรเคลื่อนที่ผ่านหน้ากล้องเขาจะหมุนตามเราทันทีนะฮะแต่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอาวัตถุขนาดใหญ่หรือว่าวัตถุขนาดเล็กนะฮะตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะฮะหลังหลังจากนี้ถึงจะตั้งค่าเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะครับให้เขาจับเฉพาะคนหรือหมาแมวขึ้นไปเท่านั้นรถยนต์อย่างนี้นะฮะ ไม่เอาแมลงตัวเล็กคือตอนนี้เขาน่าจะจับหมด จะเป็นนกเป็นแมลงอะไรบินผ่านหน้ากล้องเขาน่าจะจับแล้วก็ส่งข้อความให้เราหมดเลยนะฮะ มารีวิวสิ่งดีๆให้ได้รับชมกันครับสวัสดีครับทุกคนที่กำลังรับชมนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องมาคุยกันเรื่องกล้องวงจรปิดนะฮะกล้องวงจรปิดผมสั่งมานะฮะสองตัวจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วผมจะพาทุกคนมาต่อเองนะฮะต่อกล้องวงจรปิดด้วยตัวเราเองนะครับเราสั่งมาแล้วเราก็ติดตั้งเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล้องในกล้องวงจรปิดที่ได้มามีอะไรบ้างนะฮะก็จะได้ตัวกล้องมานะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นขาตั้งนะฮะ ขาตั้งกล้องเราก็จะเอามา ใส่เข้าด้านล่างอย่างนี้นะครับแล้วก็เราก็บิดมาไว้อย่างนี้นะครับมันก็จะล็อกกันตายตัวฮะล็อกแน่นนะฮะตัวนี้ล็อกแน่นแล้วเราก็จะเอาไปติดตั้งกับผนังลักษณะนี้ตามที่เราต้องการนะครับ ก็จะติดตั้งเข้าลักษณะนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะได้ ต่อมาก็จะได้หัวชาร์จ หัวชาร์จตัวนี้เป็นหัวกลมนะครับก่อนที่เราจะซื้อปลั๊กตัวเมียมาไว้เสียบต่อจากสายไฟเราก็ต้องซื้อปลั๊กตัวเมียแบบแบบหัวกลมแบบเสียบหัวกลมนะครับแล้วก็จะได้สายชาร์จ สายชาร์จแล้วก็จะได้ พุกสองตัวแล้วก็ตะปูเกลียวสองตัวนะฮะ ที่เราสั่งมาก็จะได้ อยู่ประมาณนี้นะฮะก็ได้มาสองตัวในราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทก็ตกเฉลี่ยตัวละ สี่ร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่สี่ร้อยเกือบห้าร้อยบาทนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับ ครับเดี๋ยวลำดับลำดับต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะฮะลำดับที่หนึ่งเราเดินสายไฟก่อนหลังจากที่เรารู้ตำแหน่งแล้วว่าฝั่งโน้นคือเราจะติดกล้องวงจรปิดของเราและเราจะเริ่มต่อสายไฟจากตรงไหนไปนะครับลำดับที่หนึ่งผมจะเริ่มต่อสายไฟจากตรงนี้ไปนะครับผมก็เช็คความยาวสายไฟว่าทั้งหมดกี่เมตรนะฮะ ผมสั่งมาตอนนี้สิบเมตรนะครับสิบเมตรพอดีนะฮะ แล้วก่อนที่เราจะเดินสายไฟเราก็ต้องเดินรางไฟก่อนเพื่อความสวยงามนะฮะรางไฟนี้เพื่อความสวยงามแล้วก็กันน้ำได้บ้างนะครับกันน้ำได้นะฮะ รางไฟที่เราซื้อมา ก็จะมีกาวสองหน้าให้นะครับเขาก็จะมีกาวสองหน้าแปะอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะฮะจะมีกาวสองหน้าแปะอยู่ด้านหลังเราต้องการเดินไปตำแหน่งไหนเราสามารถแปะรางไฟไปก่อนได้เลยนะฮะแปะรางไฟไปเสร็จแล้วเรียบร้อยเราเราค่อยร้อยสายไฟเราค่อยเอาสายไฟเข้าไปนะฮะ สายไฟตัวนี้ค่อยเอาแปะเข้าไปในรางไฟนะฮะแล้วก็ปิด ปิดหน้ารางไฟให้เรียบร้อยอย่างนี้นะครับตรงนี้คือ เดินเสร็จแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้จำนะครับ เดินสายไฟมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราเดินมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีหัวชาร์จที่เขาแถมมาให้เราต้องเสียบเข้าไปกับปลั๊กตัวเมียก่อนเพราะว่าพื้นที่กล่องไฟนะฮะจะแคบเราก็แล้วเราค่อยเสียบสายด้านหลังอย่างนี้นะฮะ เราค่อยเสียบสายชาร์จเข้าด้านหลังแบบนี้ ครับด้านนี้เราก็ต่อเข้ากับกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะฝั่งนี้ก็คือเราเราเสียบเข้ากับกล้องไปแล้วนะฮะ เราติดกล้องได้ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วนะครับขั้นตอนต่อมาขั้นตอนต่อไปเราก็ต้องไปจำสายไฟนะครับ หลังจากที่เรา จำสายไฟแบบนี้เข้าเสร็จเรียบร้อยดีแล้วตอนที่เราจำสายไฟเราควรที่จะสับเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้กล้องหนึ่งตัวนะตรงนี้ใช้กล้องหนึ่งตัวนะฮะเราก็ต้องตัดสายไฟออกจาก ปลั๊กเดิม เพื่อที่เราจะพ่วงสายไฟเข้าไปอีกเส้นหนึ่งนะฮะพ่วงสายไฟเส้นนี้เดินวิ่งยาวไปหากล้องอีกฝั่งหนึ่งนะครับอย่าลืมสับเบรกเกอร์นะครับตอนที่เราจำไฟต้องสับเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้ดีเรียบร้อยก่อนแล้วก็เช็คตรวจไฟด้วยการเครื่องมือเช็คไฟว่ามีไฟไหมถ้าไม่มีก็อาจจะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ได้ที่มาเช็คดูว่ามีไฟมาหรือเปล่านะครับควร แล้วค่อยจำสายไฟนะหลังจากที่เราจำสายไฟเสร็จเรียบร้อยดีดีแล้วต่อเข้ากล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันกันครับผม เราก็จะมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเลยนะฮะ ไปที่ Play Store นะฮะแล้วก็ค้นหา ค้นหาชื่อแอปพลิเคชันของกล้องนะฮะก็จะเป็นตัวนี้ก็จะมี Y W O ดูขึ้นหรือยัง ตัวนี้เลยครับ Y W O S W E ตัวนี้นะฮะแล้วก็เข้าไป แล้วก็มาแล้วนะเห็นไหมครับชื่อชื่อแอปพลิเคชันของกล้องนะที่เราจะติดตั้งก็คือนี้เราก็ติดตั้งเลย รอดาวน์โหลดแป๊บ ดาวน์โหลดก็จะใช้เวลาหน่อยนึง นี่ฮะมาแล้วนะฮะ ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดนะฮะเปิดแอปพลิเคชันนะฮะ แล้วก็เห็นด้วย พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะฮะตรงนี้เราอาจจะตั้งเป็นชื่อใหม่ก็ได้คล้ายๆกับว่าเป็นแอปพลิเคชันของกล้องเราอาจจะเปลี่ยนชื่อบัญชีใหม่เป็นกล้องวงจรปิดก็ได้ตรงนี้เราก็ใส่รหัสผ่านสร้างขึ้นมาใหม่หรือ ถ้าเราจะเอามาเชื่อมต่อกับ ไลน์ หรือ Facebook ก็ได้เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อกับ ไลน์ เลยแล้วกันนะฮะ เห็นด้วยและดำเนินการต่อ อนุญาต พอมาหน้านี้ พอมาถึงหน้านี้แล้วเราก็มาเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ นะฮะแล้วก็เฉพาะครั้งนี้นะ เพิ่มกล้องเราก็จะขึ้นเพื่อสแกน ก่อนที่เราจะสแกนเราก็มากดรี รีเซ็ตที่กล้องก่อนนะฮะกล้องวงจรปิดนะฮะตรงนี้นะฮะปุ่มกดรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้นะฮะ ปุ่มกดรีเซ็ตจะอยู่ตรงนี้เราก็กดค้างไว้จนกว่าจะมีสัญญาณดัง อ่าเป็นว่าใช้ได้นะฮะขั้นตอนต่อมาเราก็จะสแกนหลังจากที่เราสแกนได้แล้วเราก็จะมาที่หน้านี้ พอมาที่หน้านี้ เราก็ดำเนินการข้างต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ติ๊กไปเราก็ติ๊กไปอย่างนี้นะขั้นตอนต่อไป เราก็มาที่ขั้นตอนต่อไป อันนี้ก็คือไปเชื่อมต่อ Wi-Fi กล้องที่ขึ้นต้นด้วย จี ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ไปเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ ก็จะมาตรงนี้ชื่อกล้องตรงนี้ก็จะขึ้นนะชื่อกล้องที่เราสแกนเมื่อกี้ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็รอดูนะครับว่าเขาจะจับคู่กันได้ไหมสัญญาณได้ไหม กำลังเชื่อมต่อตรงนี้แล้วนะถ้าขึ้นข้อความตรงนี้เราก็จิ้มไปที่ตรงนี้ได้เลยนะฮะ เนี่ย อ่าเห็นไหมครับทางกล้องเขาก็จะบอกกำลังเชื่อมต่อนะเนี่ยก็คือการการเชื่อมต่อระหว่างมือถือกับกล้องนะฮะตอนนี้ก็จะเชื่อมต่อกัน ก็เป็นขั้นตอนที่ อุปกรณ์ออนไลน์แล้วก็คือก็คือได้แล้วนะตอนนี้เราเชื่อมต่อจับคู่กันได้แล้วเรียบร้อยนะครับหลังจากที่เราจับคู่อุปกรณ์ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะตั้งชื่ออุปกรณ์นะครับผมก็จะตั้งชื่อเป็น หน้าซ้ายแล้วกันหน้าซ้ายเราก็ใส่ชื่อเข้าไปพอเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คลิกไปที่ถูกไปที่แน่นอนก็จะมาหน้านี้นะฮะพอมาหน้านี้แล้วก็อันนี้คือสำเร็จแล้วนะเราก็จะไปที่ ลูกศรตรงนี้นะครับแล้วก็จะมารูปกล้องก็จะขึ้นแล้วนะตรงนี้รอแป๊บหนึ่ง กล้องตัวที่เราเชื่อมมันก็จะมาขึ้นตรงนี้เราสามารถคลิกดูได้เลย อ่าก็จะมาแล้วนะเห็นไหมครับ ตอนนี้กล้อง กล้องอยู่ข้างบนนู้นนะฮะตอนนี้หน้ากล้องหมุนออกไปทางฝั่งกำแพงนะฮะ หมุนออกไปทางฝั่งกำแพงและทีนี้ ที่ในจอตรงนี้ก็ยังก็จะเห็นที่ฝั่งกำแพงนะฮะ อ่ามาตากล้องมาดูที่จอดิ อ่า คู่หมายถึงหน้าจอขาย อ่าเห็นไหมครับจะอยู่ที่หน้าจอก็จะหันไปที่กำแพงนะครับ ได้แล้วนะฮะ ถ้าเราจิ้มตรงนี้ ถ้าเราจิ้มตรงนี้เราถ้ากล้องขึ้นอย่างนี้เราก็จะปรับซ้ายขวาได้ฮะดูนะฮะปรับหมุนเห็นไหมฮะอ่าก็จะปรับหมุนไปได้นะตามที่เราต้องการนะฮะ นี่บน บนแต่เขากลับไปลงล่างนะฮะเรากดล่างเขาก็จะขึ้นบนก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้นะฮะ คลิกอยู่นิดนึงอ่า ทีนี้ เราจะ เราจะตั้งค่า เป็นระบบอัตโนมัติที่ ที่ทางแอปพลิเคชันเขามีมาให้คือเขามีชื่อว่าระบบป้องกันอัจฉริยะ เรากดกลับไปครั้งหนึ่งอ่าแล้วก็เข้ามาที่ นี่ไงอ๋อระบบป้องกันอัจฉริยะอยู่ตรงนี้อ่าระบบป้องกันอัจฉริยะอยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาที่ตรงนี้ ฟันเฟืองตรงนี้นะฮะแล้วก็จะเข้าไปที่ระบบป้องกันอัจฉริยะก็คือเปิดแล้วนะฮะทีนี้เราก็จะมาดูว่าเราจะเปิดเราจะปิดตัวไหนบ้าง ตัวนี้ความไวในการตรวจจับการเคลื่อนไหวเราลองเข้าไปดูว่ามีอะไรนะฮะ ปิดต่ำในสูงเราลองเอาสูงไปนะครับอ่าสูง เปลี่ยนภาพ ติดตามมือถือติดตามมือถือนี้ เราคลิกเปิดไปนะครับแล้วก็ เครื่องไฟฟ้าที่ให้สัญญาณ เป็นเสียงหึ่ง อ่าตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วก็การแจ้งเตือนข้อความเราก็เปิดนะเราก็เปิดอยู่แล้วการแจ้งเตือนข้อความก็คือว่าเราก็จะมีไฟสีขาว ไฟเตือนสีขาวเนี่ยก็เปิดไว้ก็ได้นะฮะถ้าเราใช้ระบบป้องกันอัจฉริยะนะเราเปิดไปแล้วหลังจากที่เราเปิดเสร็จแล้ว ทีนี้ เราก็จะมาดูที่ตัวกล้องนะฮะ อ่า เราต้องมา พอกดเสร็จแล้วเราก็จะมาติ๊กที่ตัวกล้องที่เป็นชื่อแอปพลิเคชันตัวนี้นะฮะ หน้าหน้ากล้องเราก็จะมา ตามตัวนี้แล้วเราจะลองใช้งานดูนะครับ ว่าเขาทำงานด้วยระบบป้องกันอัจฉริยะหรือยัง นะครับ อ่าเอากล้องมา ยูฮู อ้าว อ่าเห็นไหมเห็นไหมเขาก็จะตามเราเห็นไหมครับ นี่คือระบบป้องกันอัจฉริยะที่ทางแอปพลิเคชันเขามีมาให้เราอย่างถ้าผมเดินมาอย่างนี้ ดูเขานะฮะ ดูเขา ผมเดินถอยออกมา อ่าเขาก็ตามผมมาเห็นไหม อ่าเขาก็จะตามมา อ่า ผมมาทางซ้ายทางซ้ายเขาก็จะตามมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย ในขณะที่เขาตามมาอย่างเงี้ย ขณะที่เขาตามมาอย่างเงี้ยเขาก็จะส่งข้อความไปยังแอปพลิเคชันของเราที่เราดาวน์โหลดไว้ ทุกคนดูที่ตัวกล้องนะฮะ ดูที่ตัวกล้องนะครับ อ่า ผมจะมายืนตรงนี้นะฮะ ผมจะมายืนตรงนี้ดูกล้องนะครับเขาจะทำงานด้วยระบบป้องกันอัจฉริยะ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปนะฮะ ผมจะเดินเข้ามาดูกล้องนะครับ ดูที่กล้องนะทุกคน เห็นไหมเขาจะหมุนตามเห็นไหมครับ เห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมฮะ กล้องเขาจะหมุนตามเรานะครับ ถ้ามีวัตถุหรือว่า อะไรเคลื่อนที่ผ่านหน้ากล้อง เขาจะหมุนตามเราทันทีนะฮะ แต่เราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอาวัตถุขนาดใหญ่หรือว่าวัตถุขนาดเล็กนะฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งค่าเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะฮะ หลังหลังจากนี้ถึงจะตั้งค่าเป็นวัตถุขนาดใหญ่นะครับ ให้เขาจับเฉพาะคนหรือหมาแมวขึ้นไปเท่านั้น รถยนต์อย่างนี้นะฮะ ไม่เอาแมลงตัวเล็ก คือตอนนี้เขาน่าจะจับหมด จะเป็นนกเป็นแมลงอะไรบินผ่านหน้ากล้องเขาน่าจะจับแล้วก็ส่งข้อความให้เราหมดเลยนะฮะ มารีวิวสิ่งดีๆให้ได้รับชมกันครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ